พบกับจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงนะครับผมนี่โอ้ยอารมณ์ดีครับนั่นนะโอ้ย อ่ามันโอ้โห แล้ววิ่งยังไงไม่ดูอะ ตามหน้าแข้งเลยอะ วิ่งดีๆโอ้โหมาใส่ ใส่มาเต็มร้อยเลยครับ พาดีๆมาดูพ่อใหญ่นะครับเผาถ่านดีกว่า หน้าบ้านเลอะ นี่ครับ บ่อต้นรดน้ำในตะกี้นะครับรดน้ำดินนะครับให้มันแน่นหน้าบ้าน อันนี้ก็เล่นเรียบร้อยครับดู เละตุ้มเป๊ะ เดี๋ยววันนี้ถ้ามีแดดนะครับปั๊มโซลาร์เซลล์สูบน้ำข้าวแล้วก็ให้เด็กๆอูลงว่ายน้ำกันแล้วครับ สองคนครับผม สองคนนี้เขา หนากับ <coughs> หนากับล้านนะครับผม แต่เขาเหมือนเพื่อนกันครับ ขู่ซี่ต่างๆไว้ ขยันครับพ่อใหญ่ อืม หนึ่งเดียวไม่เข้าใจนะครับว่าโอ้มันสูงขนาดนี้ตึงโอ้โห เอฟซีดูครับผมต้นไม้แต่ละต้น ตึงมันเผาออกมาเป็นถ่านโอ้โห ต้องใช้ เทคนิคประสบการณ์มากเลยครับแบบนี้ น่ะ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 ซนของเราซน อารมณ์ดีครับคือถ้าได้ปล่อยแบบนี้ก็อารมณ์ดีแต่ว่าโอ้ย กินทุกอย่างที่กว้างหน้ามันเด็กไม่รู้จักครับผม คือตรงนี้ที่ว่าเป็นจองหรือว่าเป็นนั่นนะครับน่าจะเอา ไม้อะไรคือ อัดให้มันแน่นนะครับ คือประมาณว่าอย่าให้ช่องลมช่องอากาศได้แบบนี้มันก้าวได้ตรงใจ เวลาเผามันจะได้เป็นถ่านดีมันจะไม่ติดเป็นเชื้อไฟ ลุงเดียคิดว่านะนี่คือความคิด ของเดียนะ <laughs> ไปดีๆดีๆไป ไปช่วยปู่ไปไปแล้วครับไปแล้ว ปนเปลี่ยนปนเปลี่ยน ดีๆไปช่วยเลย เอาไปดีๆไป <laughs> ไปแล้วตามภาษามาหน่อย ตีนะครับไม่ใช่ไม่ตีนะครับวันนี้ลุงเดียตีนะครับ แต่เขาเอาตีไปก็ตามนั้นนะครับบ่อย่างห้ามเขาอย่างกลืนครับ เหมือนกับว่าก็กลัวว่าเราจะมาแย่งถึงกับเขาอย่างกลืนเข้าไปครับผม ก็เลยตีไปตีหนึ่งครับ ตีกับการยมนี่แหละครับผม <laughs> ใช่ แน่นอนเกิน ก็ไม่รู้จักนะก็กินทุกอย่างที่กว้างหน้าครับผมเปลือกไม้ก็ยังกินเกี่ยวกรวบกรวบครับผม นี่ลุงลุงเดียอยากปล่อยเขาแบบนี้ตายครับไม่ใจว่าอยากจะผูกเชือกหลามโซ่อะไรเขาไว้หรือว่าใส่กอกไว้นะครับอยากปล่อยก็แบบนี้แต่ว่าเขากินไม่รู้เรื่องครับ ก็น่าร่อยลุงเดียให้กินแบบ เต็มถ้วยแบบไม่รู้จะเต็มปลื้อแล้วนะครับกินแบบ ต่างอาหารต่างข้าวนะครับ กินทุกอย่างแล้วครับก็ไม่ฟัง ตามภาษานะครับซน ดื้อ แต่รู้เรื่องทุกอย่างนะครับ แต่ลุงเดียตื้อไม้ก็คือรู้กลัวเจ็บ แต่ไม่ฟังกับเรื่องกิน ยอมทุกตี <laughs> ไปช่วยปูเลย ไปกวนก็แล้วไปปวนก็แล้วครับ <laughs> โดนโดน โดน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 ปวนก็ เออเออเออดูครับไปปวนก็ อืม เดี๋ยวโดนลาเดี๋ยวโดนลาเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยกูซี่ตังไว้ครับผม ไปปวนปูละไปปวนปูละ น่าจะประมาณนั้นแหละครับตรงนี้แต่ว่าเป็นจองลมก็สงสัยอาจจะอัดคือประมาณว่าอัดอย่าให้ ไฟอย่าให้ได้มันนั่นได้นะครับผม มันได้เป็นท่านดี <laughs> โอ้ยนี่กองเบลเลอร์ครับผมดูดิอยากกินจังเวลาเผาออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนหรือว่าจ่ายอะไรแบบไหนเผา ตามเป็นต้านั่นนะครับ นี่ภูมิปัญญาชาวบ้าน เรา <coughs> เราคนรุ่นใหม่เปล่าไม่รู้เรื่องครับทำไม่เป็น โอ้ยเขาเห็นผีก็แล้วครับเสียโด นี่ครับ เห็นเสียโด ตะกี้เชื่อไหมครับนอนอยู่หน้าบ้านนั่นนะตอนที่เบาต้นรดน้ำแล้วตั้งแต่ดีๆก็เล่นดินเล่นทรายนะครับ นอน คือผู้นายหายนอนเศร้าอยู่ครับนี่โอ้โหอารมณ์ดีปราดเปรี้ยวเลยครับ มาเร็วมามามาไม่เอาไม่เอา รถรถมาเร็วมาวิ่งเร็ว วิ่ง <laughs> ตามเสียโดไปครับผม กายตัวข้าวครับ ตามถนนไปฟังโน่นเลยครับแต่เนี่ยดีดีครับคำเดียวเรียก มารู้เรื่องครับดีดี แต่ลงเดียวเรียกก็เข้ามาแล้วแต่บางทีก็ไม่ควังครับ <laughs> เดี๋ยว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 โดนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน <laughs> วิ่ง <laughs> อยู่บนนี้แหละ ส้นครับดื้อส้น เอาละครับ สองเกลอนี่ก็ขยันกันจริงครับ ลุ้นครับจะออกมาแบบไหน ลุ้นลุ้น ภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆครับนี่เราคนรุ่นหลังหมดสิทธิ์ เป่าต้านแบบนี้ ไปปั้นน้อง อ่าไปแล้วครับมาได้เล่นกับน้องแป๊บนึงนี่นะครับนี่คือเสียโดไปแหละ เอาครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมว่าจะ เอาดิน ว่าแกทำแบบไหนนะครับในการเผาถ่าน นะครับมาลุ้นกันจะเป็นถ่านดีไหมไปพอแล้วดีๆไป น้องไม่ได้ช่วยปูเลย หืมไปเอาเดินไปไป ไปหิวยังไป สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมอย่าลืมติดตามช่องลุงเดียนะครับ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม ป้านางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง แล้วก็ป้าวันทีมหลังบ้านนะครับน้องอุ๋งอิงเหมือนกัน บ่าวต้นนะครับ น้องปุ่นแม่น้อยกับเราทีมหลังบ้านก็อยู่กัน แค่นี้ครับผม ก็ ส่งกำลังใจแล้วก็อย่าลืมติดตาม แล้วก็ดูคลิปให้ด้วยนะครับผม เอฟ ซี เล็กๆน้อยๆเราไม่ได้มี อย่างอื่นใต้ เหมือนกับคนที่เขาติดตามน้องอุ๋งอิงอะไรประมาณนี้นะครับผมเราก็ทีมหลังบ้านนะครับก็มีความเคลื่อนไหวหลังบ้านแบบไหนอะไรยังไงก็ อัปเดตให้ เอฟ ซี ดูเรื่อยๆครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับผม